ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงาต้นไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อยเราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลยต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงาต้นไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อยเราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงาส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อยเราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลยต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงาส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม่พ้นปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อยเราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนนะคะ วันนี้คุณครูการ์ตูนมีเงาปริศนามาให้เด็กๆลองทายกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย ติ๊กตัก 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 ใช่แล้วค่ะ นี่คือรูปต้นไม้นั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้มีหลากหลายประเภท และมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป วันนี้คุณครูการ์ตูนจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมต้นไม้ในโรงเรียนของเรากันค่ะ ไปกันเลย
ต้นดอกเข็มค่ะ มีลักษณะเป็นพุ่มแบบนี้ มีดอกแล้วก็มีใบด้วยค่ะ ต้นโกสนค่ะ มีลักษณะเป็นพุ่ม มีใบเรียวยาวค่ะ ต้นมะม่วงค่ะ ต้นโตมากเลย ยังไม่มีผลนะคะ ต้นมะขามค่ะ สูงใหญ่แล้วก็มีใบเล็กๆนะคะ ต้นลีลาวดีค่ะ มีดอกมีใบอยู่ข้างบนสูงค่ะ ต้นสักค่ะ ต้นนี้มีลักษณะสูงใหญ่มากๆเลย มีใบกว้างแล้วก็มีดอกด้วยค่ะ ต้นสนมังกรค่ะ มีลักษณะเป็นพุ่มสูงแบบนี้เลย ต้นลิ้นจี่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกผลนะคะ และต้นหูกวางค่ะ มีลักษณะสูง มีใบใหญ่แบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับต้นไม้ที่อยู่ในโรงเรียนของเรามีเยอะแยะมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ต้นไม้แต่ละต้นก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันได้แก่ ราก เป็นส่วนที่อยู่ใต้พื้นดิน มีหน้าที่ยึดลำต้น ดูดซึมอาหาร น้ำ และแร่ธาตุต่างๆค่ะ ลำต้น ลำต้นเป็นส่วนที่อยู่ต่อจากรากขึ้นมา มีหน้าที่ลำเลียงอาหาร น้ำ และแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้นั่นเองค่ะ ใบ มีหน้าที่สร้างอาหารและหายใจ และต้นไม้บางชนิดก็มีดอกที่มีสีสันสวยงาม สามารถล่อแมลงให้มาผสมเกสรได้นะคะ และต้นไม้บางชนิดก็ยังมีผล ซึ่งเราสามารถนำผลมากินเป็นอาหารได้ค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ต้นไม้ใบ เช่น ต้นใบเตย ต้นพลูด่าง ไม้ดอก เช่น ต้นดอกเข็ม ต้นดอกกุหลาบ และไม้ผล เช่น ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ซึ่งต้นไม้เหล่านี้นะคะ ช่วยให้ร่มเงา ร่มรื่น สวยงาม แล้วก็ทำให้สดชื่นด้วยนะคะ แล้วผลก็ยังสามารถนำมากินเป็นอาหารได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักดูแลต้นไม้ของเรา โดยการหมั่นรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ไม่ทำลาย ไม่เด็ดดอกไม้ ใบไม้มาเล่นนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ต้นไม้อยู่กับเราไปได้นานๆเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูการ์ตูนจะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย